เพื่อนๆครับวันนี้พาเพื่อนๆมาดูในส่วนของไมค์ลอยนะครับ ผมอัดคลิปวิดีโอนี้เป็นครึ่งๆกลางๆของการซ่อมนะครับ ต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่ามันเป็นครึ่งๆกลางๆของการซ่อม คือเดี๋ยวนี้ผมทำมาจนถึงขั้นตอนการเปลี่ยนในส่วนของ IC แล้วนะครับ เครื่องนี้นะครับมีอาการเสียงเบานะครับถ้าเวลานี้นะครับเป็นอาการเสียงเบา เปิดเครื่องขึ้นมานะครับในส่วนของมัน
โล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 ใช้งานได้นะครับใช้งานได้
ทางฝั่งนี้ใช้งานได้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูทางฝั่งนี้บ้างนะครับทางฝั่งของอะไรเจ้าไมค์หนึ่งไมค์เอนะครับนะ จูนไมค์ก่อนนะครับจูนไมค์ก่อน นะครับ ไมค์มาแล้วนะครับตัวนี้เขาใช้อินฟราเรดนะครับในการส่ง ให้ไมค์ตัว TX กับตัว RX sync กันนะครับเดี๋ยวนี้จับคู่กันได้แล้วตัวนี้จะเบานะครับ
โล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 
โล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  เห็นไหมครับต้องพูดแรงหน่อยนะครับถึงจะมีสัญญาณนะครับถึงเสียงมันจะแรงขึ้นนะครับ ไม่เกี่ยวกับการปรับด้านหลังนะตอนนั้นไม่ใช่นะตอนนั้นเป็นวอลลุ่มทางฝั่งขาออกนะครับตอนนั้นจะไม่เกี่ยวตอนนี้ก็คือเครื่องจะเบานะครับแต่ว่า ทางฝั่งนี้ จะแรงหน่อยนะฮะ
โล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 เช็ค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 โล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  โลทดสอบทดสอบ
นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วทีนี้ผมทำการตรวจเช็คนะครับแล้วก็มาถึงการเปลี่ยน IC ตัวนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน IC ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปอาการของไมค์ตัวนี้ให้ฟังนะครับIC ที่ผมจะเปลี่ยนตัวนี้นะครับก็คือเบอร์ SP1235 นะครับ SP1235F นะครับ เนี่ย ไม่เห็นเลยนะครับ ตัวนี้ทำหน้าที่เป็น IC IF detector นะครับ ของไมค์ลอยเครื่องนี้นะครับ IF แล้วก็เป็น detector นะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนตัวนี้ก่อน ตัวนี้นะครับ IC ตัวนี้นะ ผมได้ดำเนินการใส่ IC ตัวใหม่นะครับเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วลองดูนะครับ ตัวนี้ใช้ได้อยู่แล้วนะครับ
โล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 
เป็นไฟแบบนี้นะครับเดี๋ยวมาดูตัวนี้บ้างนะครับ
โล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 
โอเคนะครับใช้งานได้นะครับก็แสดงว่าผมเปลี่ยน IC เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับไมค์ตัวนี้ก็พร้อมที่จะใช้งานแล้วก็
จะทำการได้ร้องเพลงต่อไป นะครับ ผมเปิดเสียงเอ็กโคไว้นะครับเพื่อให้รู้ว่าสัญญาณ จากตัวรับไมโครโฟนตัวนี้ไปเข้าเครื่องขยายเสียงนะครับ
เห็นไหมครับ
โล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 เช็คเช็คเช็ค
ทีนี้นะครับเพื่อนๆครับการเปลี่ยนคลื่นความถี่ไมโครโฟนตัวนี้เราก็สามารถทำได้นะครับแบบนี้นะเพื่อนนะถ้าเราจะเปลี่ยนช่องนะครับไมค์ตัวนี้มันเป็นได้ทั้งไมค์1และไมค์2นะครับเราจะเปลี่ยนช่องเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนได้หมดเลยนะครับ กดสั้นๆนะเพื่อนกดสั้นๆตัวนี้นะครับเพื่อเปลี่ยนเมนูด้านล่างนะ เพื่อนๆจะเปลี่ยนตัวไหนก็เปลี่ยนได้เลย นะครับ อ๋อตัวนี้เป็น auto channel นะ กดเข้าไปอีกก็จะเป็นเปลี่ยนกรุ๊ปเพื่อนก็สามารถที่จะเปลี่ยนนะนี่คือกรุ๊ปนะครับ นี่กรุ๊ปนะครับ กรุ๊ป4 channel ก็จะเป็น channel ไหนก็เลือกเอาเลยนะเพื่อนนะเนี่ย แล้วทีนี้พอได้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เพื่อนๆจะดูความถี่ดูได้นะครับกดมาที่ display เนี่ย เพื่อนจะเห็นความถี่เห็นไหม นะครับ แล้วทีนี้ ก็เอาเนี่ยครับ ตรงรับอินฟราเรดเขาเนี่ยมาตรง sink เนี่ยนะครับ แล้วเราก็กดตัวนี้ ปั๊บ เห็นไหมครับ สัญญาณก็จะถูกส่งเป็นอินฟราเรดเข้ามาจุดนี้บังคับให้ตัวไมค์ลอยตัวนี้เห็นกันก็จะขึ้นมาแบบนี้ โลโล
โลโลโลทดสอบ ทดสอบ1 2 3 4 5
นะครับก็คือการเปลี่ยนคลื่นเขาเนาะ ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ แล้วทีนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าประวัติ การทำงานเครื่องนี้นะครับก่อนที่จะมาถึงการเปลี่ยน IC นะ โอเคนะครับ มาถึงจุดนี้จะอธิบายความนะครับเกี่ยวกับ เวลาที่ผมเปลี่ยน IC แล้วมันดังได้เลยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าก่อนหน้านั้น มันก็มีขั้นตอนนะครับมันมีขั้นตอนในการซ่อม ที่เยอะอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไมค์ที่ไม่พร้อมใช้งานนะครับ มาที่แรกไมค์ไม่พร้อมใช้งานนะครับ ผมก็ดำเนินการซ่อมจนไมค์พร้อมใช้งานนะครับ แล้วทีนี้ ในส่วนนี้ channel ที่1เนี่ยมันเป็น channel ที่ปกตินะครับ channel ที่ผมเปลี่ยน IC นะฮะมันเป็น channel ที่ปกตินะครับ ทีนี้ผมก็มาทำการเช็คและทำการตรวจซ่อมในส่วนของ channel ที่2นะครับ channel ที่2นี่ไม่มีเสียงเลย ก็เนื่องจากว่ามันมีการ เสียของ IF นะครับ IF ก็คือกระป๋องนี้นะครับ ถูกถอดออกนะครับ แล้วมันขาขาด ขามันหัก IF มันจะเป็นรูปทรงในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วทีนี้นะครับ ถูกถอดออกแล้วมันขาขาดนะ ผมก็ต่อไม่ได้ ต่อสายไอ้ต่อลวดข้างในไม่ได้ เส้นเล็กมากนะต่อไม่ได้เลยมัน เส้นเล็กจริงๆนะครับ ผมก็ไปตามหา IF จนมี IF มาใส่ พอมี IF ใส่แล้วโอ้เสียงเบาครับทีนี้ เสียงเบาเหมือน channel ที่1นี่แหละนะครับ เสียงเบา แล้วทีนี้ผมก็ทำการถอดเอา IC จาก channel ที่1นี่แหละเอาไปใส่โน่นนะครับ ดัง ดังปกติดี นั่นก็หมายความว่าในส่วนนี้นะครับ IC นี่เสียแน่นอนนะครับ แล้วทีนี้ผมก็ตามหา IC แล้วเอา IC มาใส่ให้เพื่อนได้เห็นนี่แหละนะครับ ก็ดังขึ้นมาได้ สรุปอาการเสียก็คือ IC เสียงเบานะครับ <laughs> IC มันเสียในลักษณะเสียงเบาได้ด้วยนะครับ เนี่ยครับ <laughs> ตัวนี้ ดังได้นะครับ แต่เสียงเบาได้ด้วยนะครับ ผมคิดว่าในส่วนของ IF ที่ เพื่อนนี่ถอดออกเนี่ย คิดว่ามันน่าจะเป็น ในส่วนของการอยากจะตรวจเช็คนะครับ มันก็เลยเป็นขาขาดนั่นแหละนะครับ IF ส่วนมากไม่ค่อยเสียนะเพื่อนนะ ไม่ค่อยเสียเลย ท่านเพื่อนจะถอดนี่เพื่อนต้องให้ความร้อนนะครับ ให้ความร้อนแล้วก็ค่อยดึงออกมานะครับ ถ้าใช้ในส่วนของตัวดูดตะกั่วหรือว่าการซับตะกั่วออกไม่ค่อยดีเลยนะครับ มันเป็นลายวงจรสองหน้านะพูดถึงนะครับ ก็ต้องให้ความร้อนพร้อมกัน หมดทุกขาแบบนี้ให้ความร้อนแล้วก็ดึงออกมานะครับอันนี้ดึงออกมาได้ ดึงออกมาเพื่อที่จะดู C ด้านล่างมันเนี่ย นะครับ ถ้าเกิดว่า C ด้านล่างมันเสื่อมนะเราก็ทำลายออก แล้วก็เอา C ไปติดไว้ด้านล่างปั๊บตรง C เนี่ยเห็นไหมมันจะมี C อยู่ใน IF มันนะครับ เห็นไหมครับ เหลี่ยมๆนั่นนะครับมันจะมี C ตัวนี้แหละที่มันเสื่อมได้ ถ้า IF มันเสียนะ ส่วนมากก็จะแกะมาดูตัวนี้กันนะครับ ก็ตัวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นของเพื่อนพี่สลิดซาวนะตัวนี้สลิดเดชคุณนะครับนะ ส่งมาให้พี่ท่านพี่ท่านก็เอามาให้ผมอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อนๆชื่นชอบในเครื่องเสียงตุลานะครับเดี๋ยวนี้สลิดเดชคุณนะครับพี่ชายผมนี่แหละในเลิงนกทานี่แหละส่งเสริมการขายเกี่ยวกับเครื่องเสียงตุลาอยู่นะเพื่อนนะชื่นชอบเครื่องเสียงตุลานะไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนยังไงพี่แกก็หาได้หมดละมีหมดละนะครับทักทายไปที่ Facebook สลิดเดชคุณนะครับเป็นภาษาไทย หรือว่าเป็นภาษาอังกฤษก็ค้นหาง่ายนะครับ ลองดูนะเผื่อนเพื่อนอยากจะได้เครื่องเสียงตุลาสักท่านสองท่าน อยากจะให้เป็นเครื่องเสียงตุลาอย่างเงี้ยนะครับพี่แกหาได้ทุกท่านเลย <laughs> นะครับมันเป็นอย่างนั้นนะ เครื่องเสียงตุลานะครับสลิดเดชคุณนะครับลองทักทายไปหาพี่ท่านดูนะครับ นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้ ส่งข่าวถึงพี่สลิดด้วยนะพี่ ไมค์เพื่อนพี่ ที่ฝากพี่มานะ <laughs> มันเสร็จแล้วนะครับ เป็นอย่างนั้นนะ ผมก็คงจะเหลือแต่ปิดฝาทำความสะอาดเล็กน้อยก็จบแล้วครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็กันฝุ่นไว้สักหน่อยนะ เผื่อพี่ท่านจะมารับนะครับ หลายๆคนนะครับ เดี๋ยวนี้กำลังซีเรียสเกี่ยวกับคลื่นความถี่ไมค์ลอยเก่าคลื่นความถี่ไมค์ลอยใหม่อยู่นะครับ เดี๋ยวนี้บางครั้งบางทีนะฮะ ก็ถ้าเป็นเมืองใหญ่ค่อนข้างซีเรียสนะครับ ถ้าเป็นเมืองน้อยๆนะครับ ตามตำบลอำเภอเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยก็อย่าเพิ่งไปซีเรียสนะครับ <laughs> เป็นอย่างนั้น มันจะมีปัญหาที่เมืองใหญ่ก่อนนะครับ cell site ของพวกโทรศัพท์มือถืออะไรที่ขึ้นใหม่เนี่ยมันจะมีผลกับคลื่นไมค์ลอยทำให้การใช้งานไมค์ลอยเนี่ยใช้งานลำบากขึ้นนะครับ แต่ในส่วนของเมืองเล็กๆโอ้ยอำเภอเลิงนกทานี่อย่าเพิ่งไปซีเรียสเด้อ ตำบลเล็กๆหุ่น ได้รับการจ้างงานไป ร้องที่ทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ยก็โอ้ยอย่าไปเพิ่งซีเรียสไปนะครับโอเคนะก็จบแล้วล่ะ นะครับช่างวิทย์เรื่องทาคงต้องจากไปนะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีครับ